สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ สีสวยมื้อนี้วันที่ สิบแปด สิงหาครับ ครับ เอาตื่นขึ้นมากะถ่ายบรรยากาศที่อาณาจักรสาวน้อยให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่อัปเดต ล่าสุดนะครับวันที่ สิบแปด เดี๋ยวบ่าวเบียร์สิพาเบิ่งว่าเอ่อมีหยังเปลี่ยนแปลงแหน่นะครับ บรรยากาศในโดมเนาะนี่ครับ เสียงแม่ครัวเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกับข้าวไว้ให้น้องๆครับ ตื่นขึ้นมาก็ได้กินข้าวกินน้ำครับ เอาเสียงอยากบ่ทันนี่จักหน่อยเด้อครับหัวแต่ตื่นครับเอาบรรยากาศรวมๆนะครับ อาณาจักรสาวน้อยครับผมโอ้รถอาจารย์การใช้ครับอาจารย์การใช้เพิ่นก็มาแล้วเนาะส่วนอาคารก็โอ้นะครับอัปเดตนี่ก็ได้ก่อก่อกำแพงก่ออิฐแล้วนะครับ อาคารอเนกประสงค์ หลายคนก็พักผ่อนนะครับบ่าวเบียร์พาย่างไปส่องเบิ่งทางพี่เบิ่งบ้านพักครับเดี๋ยวไปถามหาน้องฟุกครับกับท้าวเงาะเพิ่นตื่นไปเนาะครับเมื่อคืนก็เดินทางมาถึงบ้านแพงเกือบตีสี่ครับตีสามกว่า <laughs> เกือบสี่ชั่วโมงเลยนะครับเบิ่งทรงน้องก็น่าจะบ่ทันตื่นครับพอดีบ่าวเบียร์ก็สิมาอาบน้ำอาบท่าครับ นี่ ว่าอยู่ตรงนั้นเอ่อแดนเซอร์ก็เพิ่นก็ใช้ห้องน้ำค่อนข้างหลายครับอ่าบ่ทันตื่นครับอืมเอาน้องยังพักผ่อนเราบ่กวนครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งครับบรรยากาศโดยรวม โอ้ร้อนแท้ครับร้อนได้ร้อนดีนี่ครับส่วนนี้เพิ่นก็นี่อาคารนี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ นี่อาคารแฝดนะครับสำหรับเป็นอาคารตัดชุด หรือห้องครัวนะครับ นี่คือกันเป๊ะๆเลยครับ ออกแบบโดยช่าง ทีมงานเดียวกันนะครับ นี่ ห้องตัดชุด ห้องทำครัวต่อไปก็อยู่นี่ครับเป็นสัดเป็นส่วนหมดเอาช่างเพิ่นก็กำลังทำงานมันเสียงดังครับเพราะเบียร์ก็บ่ย่างไปแล้วครับฝากกระเป๋าไว้หน่อย พี่น้องก็เบิ่งไกลๆเอาเด้อครับนี่ใกล้แล้วละ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว นี่ส่วนอาคารห้องพักตรงนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อ่าบางห้องก็มีเตียงครับบางห้องก็เป็นห้องโล่ง นี่ นี่ห้อยไปใส่รองเท้าครับ นี่ห้องนี้ก็เป็นห้องโล่งนะครับ เพิ่นบ่ทันได้ทำความสะอาด มีเตียงก็ดีครับ แต่ว่าโล่งนี่ก็ดี โล่งก็ นอนได้สี่ห้าคนอยู่ครับ มีเตียงก็ได้สี่คนแต่ว่าก็มีหม้องเก็บของเป็นสัดเป็นส่วนดีครับนี่ถ้าห้องใดมีเตียง ฝนบ่ตกหลายมื้อน้ำลดลงหลายตัวนี้ครับ บ่อ บ่อกักเก็บน้ำบ่อเลี้ยงปลานะครับนี่บ่อนี้ ส่วนบ่อหนึ่งก็อยู่ข้างหลังนะครับบ่อนั้นก็ปลาหลายครับ <laughs> แต่กี้มาอยู่ใหม่ๆมาอยู่กับอีพ่อแหม่มเลาก็ หามาเฮ็ดสู่กินเรื่อยครับโอ้ปลานิลเลาแซ่บครับ <laughs> เพิ่นห้ามจับอยู่แล้วครับแต่ว่าอีพ่อแหม่มเลาว่าเลาหว่านเอาพะนะเลาบ่ได้จับพะนะครับ <laughs> พี่น้องอย่าปากเด้อครับบ่สิรู้ <laughs> เพิ่นเอามาหมกเรื่อยมาต้มเรื่อยอยู่ครับนี่ พ่อใหญ่แหม่มมือแซกเราโอ้คิดฮอดเลาครับเว้ามาก็ได้ ว่าหม้องนั้นเพิ่นก็ยังเฮ็ดชุดอยู่นะครับบ่สามารถไปถ่ายได้เพราะว่าเป็นเป็นชุดใหม่สำหรับเปิดฤดูกาล โอ้ยแม่นต้นไม้มันคือบ่ตัดลงโลด <laughs> คันอยู่บ้านนี่ต้องเอาลงครับมันยืนต้นตายครับนี่ เอาเพิ่นก็น่าจะปล่อยให้มันล้มเองนะครับ มันถมดินขึ้นรากมันนั่นอยู่อยู่ใต้โพดบ่สามารถดูดซึมอาหารได้ มันเลยตายครับผมคิดว่าดอกหวา <laughs> จักสิแม่นบ่แม่นนะครับเอ้อ เบิ่งห้องนี้มีคนอยู่บ่น้อ อ๋อ ห้องนี้ สิเป็นของนักดนตรีบางส่วน ที่เก็บมาจากที่เดิมนะครับอืมเพราะว่าบางคนเพิ่นก็ ยังไปทัวร์อยู่นะครับ หรือว่าบางคน เพิ่นก็บ่เก็บไปนะ นี่ก็มีห้องอาจารย์หวังมีห้องหลายๆคนครับนี่ อ๋อคือเก็บไว้ให้เพิ่น ว่าเก็บเก็บมาจากห้องเก่าครับ ว่าห้องนั้นก็อ่าทีมงานแดนเซอร์ทีมงานครูเอบ่ นี่เพิ่นก็มาอยู่ เพิ่นก็เอาของมาเก็บไว้ตรงนี้อ๋อ เสียงอยากเหมือบจักหน่อยเด้อครับ <laughs> เพิ่งตื่น เอามาเบิ่งห้องนี้ครับ มีคนอยู่บ่ อ๋อ โอ้ สไคบ่าวเบียร์มานอนพี้เนาะ <laughs> อืม เย็นสบายครับ เมื่อคืนนอนเทิงรถอยากเจ็บหลังจักหน่อย มันพลิกคิงบ่ค่อยได้ อืม ต้องใช้ทีมงาน นี่ครับ หม้องนี้ก็เป็นตาอยู่ครับ แต่สำหรับบ่าวเบียร์นี่คือ ถ้าได้ห้องน้ำอยู่ข้างหลังนี่สิสุดยอดมากเลยครับ <laughs> แต่อันนี้ก็ดีแหละครับ แต่ว่าบางทีมันอยู่หลายคนนะครับ อยู่หลายคนแล้ว เอ่อ บางคนก็มาเข้ามา เอ่อ ทำธุระมันก็ เอ่อ ผู้หนึ่งมาทำ <laughs> มาเข้าห้องน้ำ ผู้หนึ่งพักผ่อนมันก็บ่ บ่นี่ปานใดครับ สำหรับใช้ส่วนรวม นี่แต่ถ้า ถ้าเป็นห้องน้ำอยู่ข้างนอกข้างหลังจั่งซี้มันก็ สิลงตัวมากเลยครับ แต่ก็เอาดีคือเก่าครับ ซ้อ นุช บอสโจเพิ่นจัดให้ครับ ให้ลูกทีม ให้ เอ่อ ทีมงานในองค์กรนี่ได้ เมื่อยๆก็ได้พักผ่อนได้อาบน้ำนี่ครับ มีห้องน้ำห้องท่าได้เข้า นี่ก็ดีครับ จั่งซี้ก็ดี ดีคือกันครับ เอา นี่ ไปเบิ่งหม้องนี้เพิ่นสิแก้ไขจั่งใดครับ ผมก็ ว่าจั่งใดก็ทรุดคือเก่าครับ เพราะว่าน้ำมันมาลงนี่ครับ นี่ น้ำมัน น้ำมวลหลายครับ มันไหลมาแล้วมันมาเซาะลงนะครับ นี่เซาะกำแพง เซาะใต้กำแพงไหลท่วมไปฝั่ง เอ่อ ไร่นาเพิ่นนะครับ ผมเห็นเพิ่นเอาดง เอ๊ย เอาดง เอาดิน เอ้อ เอาดินมา มาใส่หลายเที่ยแล้วนี่ สำหรับหม้องนี้ แต่ก็ไหลคือเก่าครับ นี่ เอ้า เพิ่นสิแก้ไขจั่งใดก็มาเบิ่งครับ นี่ รอบนี้เอาไม้เอาหยังมาตอกเนาะ มันต้อง นี่จั่งซี้อะครับนี่ มันก็ค่อยเซาะ เซาะไปเซาะมาก็ มันก็เซาะใต้ ทางใต้ อ่า คานได้มันก็เรียบร้อยครับ น้ำหลายหลายนี่ไหลลงไป เซาะไปเซาะมาก็ โอ้ เสียวกำแพงพังอยู่ครับ นี่กำแพงมันสูงคักครับ เอ้า โอ้ นี่คือแตกอะน้อนี่ หัวแต่เฮ็ดเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวเบียร์ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับเดี๋ยวคลิปคลิปหน้า พ้อกันใหม่ครับเดี๋ยวรออาจารย์โอมาอาจารย์โอว่าสิมีแนวชวนไปขอนแก่นพะนะ เดี๋ยว เพิ่นสิพาไปหยังก็โปรดติดตามโอ้นั่นครับซ้อก็น่าจะออกไปส่งน้องลำเพลิน ไปโรงเรียนครับนี่ พี่น้องเห็นบ่น้อพู้นไกลๆพู้นเนาะซูมให้เบิ่งครับ เมอร์เซเดสเบนซ์นะครับ ซ้อนุชครับใจดีดีครับ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวเบียร์ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ